โอแปดปยันและรีปอ และตอนนี้นอกนิเวศ และแพทย์พยัญชนะบอกตอนนี้นอกนิเวศ คอยสังเกตมาอิงซา บรรดาสัตว์ มันร้องคู่เราขวังดูดูเด่นชัด ยันรีบตัดก้าวปนา ในเวลาบ่ายก็นอนโคตึกคึกขนอง โอ้แล้วนูตั้งสองตึกโอ้นั่นงัวมันชนกันเนี่ยโอ้โห เราไม่ต้องเสียประตูไปตั้งเจ็ดร้อยที่นาพิลา เราดูงัวชนที่ในป่านี่แหละโอ้ ดีแล้วมันน่าจะสนุกมีการแข่งขันโอ้พนันกับพี่ทองพี่แก้วพี่โสดีกว่า โอ้แล้วโน้นก็ตึกคือกระนองตั้งตรองตึก กำลังคึกจะจนกันหนังมันมา ก้าวแงบรัง กำบังกาย ก้าวแงบรังก้างตอนรังกำบังกายเพื่อจะไม่แงบตัว แล้วดูว่ามันจนกัน เมื่อได้ที่ตั้งสองตัวไม่กลัวกัด โกสั้นตัดตาที่ ที่ว่าไม่มีวัน และตึกต่อตึกตาต้มก้าวโรมรัน เข้ากัดกันบิดมัดที่วัดระบัดบิด ด้วยกำลังไอ้ดำอย่างกันแก้งไอ้แดงแทงไอ้ดำกับไอ้ดำควิด เข้าต่อเข้ากระตบกันกระจันจิต ไอ้แดงบิดไอ้แดงใจปลายเข้าแทง ไอ้ดำซอดตอดเพียงเวียงพายก แล้วก้าวดงรก ไอ้ตัวดำกำเจิงแก ดีต่อดีมีกำลังไม่ยังแรง ตั้งจ้องแยงเยียงยางที่ว่าไม่บางเบา แดงกระแทงรุกรุกก็บุกแลก ไอ้ดำแดกดันตัว ไม่กลัวเขา ยังดูเดือดเลือดย่อยรอยแผลเก่า เหมือนความเมาบนพื้นดินแทบจะพินจะพัง ไอ้ดำกีบติดติดรำขยับเยือน ไอ้แดงเคลื่อนตัวน้อยจากต้อยลัง เข้ามักประกันเต็มกำลังเลือดมันลังไหลนอง ตั้งจ้องตัว เมื่อไอ้แดงแรงอ่อนใจต้นต้นจากป่ายอดวิ่งอ้อไม่ต่ออัว ไอ้แดงและนายดำตามตามติดตัว แดงป่าตัววิ่งตรงก้ามาดงปนา ยันรีบลัดตัดทางตอนนี้กลางดงรก เยอะยางยกมุงแมด ตามที่แปลตนา ยังไม่พบผู้ใดในการมาละจากกลางกาตั้งชี้นาย ลอแตนทั้งหลายยังนั่งรอ และจากกลางกาตั้งชี้นาย แตนทั้งหลายยังนั่งคอย
อยู่ก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจ กับฉัน อย่าอ่อนนะอ่อนอย่าฉันรู้ว่ามันเป็นยังไง อยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ สำคัญอะไรหรือเปล่า ฉันเป็นไม่ยิงโมกาฉันว่าฉันดอกที่เธอไม่ผิดนะ เมื่อสามแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นฉันก็พอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามมันฟ้อง รู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในว่าฉันเธอคิดอะไรอยู่
โอกาสนี้นำสายตาของท่านผู้ชมมาที่ภูเขาลูกนี้ ที่นี่เขาเรียกกันว่าภูเขาลับแลครับ ภูเขาลับแลแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขาทั้งสาม ก็คือยักษ์ หยองเหยง นายปูนแก้วและก็นายเปียกเขาทั้งสามเป็นคนสนิทกันอาศัยอยู่ในภูเขาแห่งนี้มาหลายปีแล้วครับ เจ้านี้เขาทั้งสามคนพร้อมหน้า มีเรื่องอะไรพูดคุยจะกล่าวว่าทุนรักเรานี่อยากย่องแยง และอยากกล่าวว่าทุนรักเรานี่อยากย่องแยงดามองเม่ง อากาศขนาดนัก ไอเรื่องจีกอกูนี่ชอบพอนัก ปลองไอ้จอมยักษ์มีมนต์แจมางาจะกด งากูจอบยิ่งในปูนแก้วหน้าไปมัดผ้า แล้วงากูจอบยิ่งในไปมัดผ้า แล้วนำ มาตีในตั้ม ดังกำหนด งากไม่ยอมเป็นเมียยักษ์ดังปรากฏ ต้องรับรสความจอกจำ ปูนแก้วหน้าระกำใจเพราะกูทราบให้เป็นศิลาแรง โอ้นี่ด้วยแรงมนต์ เพราะกูทราบให้เป็นศิลาแรงบุญแก้วหน้าด้วยแรงมนต์ ไล่รอยคนที่ทราบจ้า แกล้งเก้ายา อ่าเลยปุ่นแก้วเปียก วันนี้เราอยากย่องแย่งเรียกปีปุ่นแก้วแล้วก็ปีเปียกขึ้นมามีเรื่องที่จะมาพูดมาคุย กับปีตั้งช่องคน ก่อนอื่นป้อมปูนแก้วก็กราบสวัสดีเลยกับ น้องอยากย่องแย่งย่องแย่ง ที่เคารพก้องปีปูนแก้ว สวัสดีกับปีปูนแก้วกับวัดดีเนาะ ซา ซาแล้วตึง ซาแล้วตึงซา ซาวัดแล้วตึง ซาแล้วตึงวัดแล้วตึง อ่าวัดดีปีเปียกดีครับเออ เราเปี้ยได้ปี้นี่กว่าเปี้ยไปเลย ติดอ่างอีตายโอ่งไปแล้ว ติดอีตายปั่นพืชรักเตี้ยน้องเปียกในปากมึงมึงกาไปเลยอยู่ ฮะแล้วมึงหาโรคแหละที่เออ ว่าไม่ได้อะน้องเปียก แต่ปั้นเพื่อที่ได้ติดอ่างคุยแรงให้มัน แรงให้มัน แรงให้มันดีเออ แต่ว่ามันแรงไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเออ โรเปียเลยอาจารย์ก็ต้องจะบอกแต่กล่าวแต่ว่าแรงให้อยู่ไม่เหลืองเออโรเปียอันวันก่อนจริงแล้วยืมตัวระจับป้อม ก็อย่ากับปีปุ่นแก้วไอ้เปียก ยืมตัวระจับป้อมไปวันก่อนป้อมเติมเบียร์ ในจิมห้าสิบบาทไอ้เปียกใจตีเดียวเก็บผมเบียร์หมดเลย ปันปลื้อแต่เบียร์ได้หมดไม่มัดปลื้อ ก้าวไปตึงจิมตัวระจับเด็ดเรียบร้อย เอาไปแนบกลางอู้ฮ่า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  ฮ่าฮ่าไม่โหลทีเดียว เต่าแต่อายุ แล้วบาละจริงไอ้น้องเปียกว่าป้า เออ ไอ้เรื่องติดอ่างเนี่ยวันก่อนจีน ทำปันเปลือปีปุ่นแก้วอ๋อไอ้ติดอ่างเนี่ยลูกเบาที่ได้ตายก็ตายเพราะมัน ลูกเบาก็ลูกเบาไอ้เปียกที่ได้ตายตายเพราะไอ้เปียกติดอ่าง อ๋อลูกปีเปียกนี่ติดอ่างกันติดอ่างกันลูกไอ้เปียก ติดอ่างกันใจเปียกลูกเบามึงติดอ่างกัน ติดอ่างเออติดอ่างกันเอาไปไหนเดี๋ยวแล้วลูกเบามึงไอ้ตัวเด็ดติดอ่างตาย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 โอ้ไงแล้วอ๋อ แล้วได้ได้ตายไม่ตายเปลือปุ่นแก้วปันเปลือมันติดตาน อ๋อติดตานเออติดตานอ๋อติดตานที่นี่โยตานอากาศเนี่ยปุ่นแก้ว โยตานอากาศเออโยตานอากาศ โยตานอากาศที่นี่ก็ก็ให้โดดร่มเลย อ๋อให้โดดร่มเออให้โดดร่ม โดดโดดเลยลูกบ่าวกูก็ให้นับหนึ่งถึงสามแล้วโดด อันนี้ลูกบ่าวมึงโดดไหมโดดเลยหรือไม่โดดอ่ะ ลูกบ่าวกูนับหนึ่งถึงสามนี่นี่นี่หนึ่งสิบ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 สองเหยียดปอมมาอย่าตันสามดังตึง รอยตึงดินแล้วแล้วปูนแก้วอ่ะ พลัดเหยียดปอมตายโอ่งปอน เป้าเออเป้าวัดกลุ่งทองเนาะ นกจริงมึงกว่าป้าตั้งโลกเลยมึงกะบา บาจริงพี่เปียกนะเออบานี่ก็ไงเปียก อันโลกมันบา บอกโลกบาไอ้เปียกวันก้อนจริงแล้ววัดไปช่วยพอลุงใจ ปุ๋ยปั๊มเดียว บอกไอ้แล้วว่าตัวเดียวมึงอย่าเตะแก่โกนนะกับป้อมไม่เตะแก่โกนวะ ยัดปอแบบกูไปแล่เตะบนปลายตายองค์จาดปามกูว่าเพียง แล้วบ้านี่ยัดปอม เฮ้ย มาลูกเบ้าคนลาชุดกล้องเขาเหลา ใจไว้ไปเก็บยาง พอตัวเดียวมึงเก็บยางแล้วมึงได้ขี้กันนะกับตัวเดียวผมเก็บยางแล้วผมได้ขี้กัน พ้นปรากฏพ้นปรากฏเหยียดผมจะได้ใกล้เจ้าวันตุ่มมัด จอยมันได้ขี้จริงได้ขี้มัน กูบอกให้ใช้ขี้ยางไอ้เบลอบอกลูกมึงกัน ลูกบ้ากูไม่รู้ล่ะมึงบ้านี่ลูกบ้ามึง กวนกวนเหยียดผมกวนไล่จริง ลูกปีเปียกเออลูกไอ้เปียกไล่จริง อืมอันตามเลวันก่อน มันกับเบลอก็ไอ้เปียกเบลอ เบลอเปลือกับปีเปียกอ๋อไม่เบลอเปลือ เออไปยืนหน้าเซเว่นปันปลือก็น้องเปียกวันก่อนเด่นว่าปันปลือไอ้กูไปยืนหน้าเซเว่นนี่ปูนแก้ว ไปยืนหน้าเซเว่นเออไปยืนกับใครไปกับลุงวินลุงวิน วินน้อยไอ้เผือนเนี่ยเรียกกับลุงวงเขาจ้องคน อ๋อนั่นเออวงน้อยไอ้วงเดียวเอ็มร้อยอาทิตย์มาไหนนั่งเดียว อ๋อวงนั้นเออ เอาหมายมึงเออเอาเอ็มร้อยอาทิตย์มาให้กู ไปโยกับใครก็ว่าไปกับลุงวงอ่ะ ไปน้อยไปเซเว่นที่นายงดู ไปเซเว่นเออไปเซเว่นยืนอยู่หน้าเซเว่นปุ่นแก้ว ยืนหน้าเซเว่นยืนอยู่หน้าเซเว่นพอยืนอยู่หน้าเซเว่นทีนี้ก็ในขณะที่ยืนไอ้บ่าวหันกับอีสาวหันนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาถึงจอดหน้าเซเว่นเอียก จอดหน้าเซเว่นเออมาถึงจอดหน้าเซเว่นเออลงกันมาจากรถ พอไอ้บ่าวหันยืนสักเดียวใจมึงว่าปูนแก้วไอ้บ่าวหันแล่งขึ้นคำไอ้บ่าวหันแล่งว่าเพื่อไอ้บ่าวหันแล่งว่าว้าวเปรี้ยวปาก ว้าวเปรี้ยวปากเออ ถึงพอสักเดียวใจอีตราวันมาคนหนึ่งแล้วอีตราวันพอได้ยินไอ้บ่าวนูแล่งว่าว้าวเปรี้ยวปากอีตราวันแล่งขึ้นทันทีอีตราวันแล่งว่าเปรี้ยวว้าวยากแปลบ พอสักเดียวใจเปรี้ยวปากกับยากแปลบสอนรถเครื่องไปดังแววมึงวะ สอนตายรถเครื่องสอนตายรถเครื่องกันไปดังแวว ทีนี้กูเว้นอีตราวันกับไอ้บ้าวันทำปนั้นกูตัดสินใจเลยปูนแก้ว มึงทำเพื่อกูคิดจ้องคนหลุงวงไง คิดว่าเพื่อกูตัดสินใจหลุงวงเอ้ยปันนี้ว่าแต่ได้ใจทำตามไอ้บ้าวัน กูพอเห็นอีเจ้านู่มาหน้าเซเว่นกูแล่งเลย มึงแรงว่าเพื่อกูว่าว้าวเปรี้ยวปาก อีเจ้านู่ว่าเพื่ออีเจ้านู่ว่าโอ้ไอ้ปากเปลดอ๋อ โตกดาโตกดามึงว่าปุ่นแก้วบัดที่คนแก่ตายกูอ่ะนุก ไม่ใจมันเคยเห็นผมเออ คนตกตกเหล็กไม่ใจกี่วันที่ สอยไอ้ปีปุ่นแก้วไอ้เปียกคนตกตกป้าไม้เดินนึงก็ไปยืนอยู่บนเดินมึงไปทำไรไอ้น้องเปียกป้าไม้เดินนึงไปอยู่บนเดินทำไมเลย กูไปดักสัตว์ป่ากูเลยปุ่นแก้ว ดักไอ้ไรอ่ะบนเดินคนตกตกไปดักสัตว์ป่าเลย ลักสัตว์ป่าเออแล้วบนเดินไรยังสัตว์ป่า ฮะว่าบนดนไรมันยังตัดป่าเราไม่ยังเพื่อมึงเม้นในต่างป้ายจราจรที่กลางทางเขาเขียนไว้ ป้ายจราจรเขียนไว้เออป้ายจราจรเขียนไว้ว่าเพื่อ ฝนตกตกระวังทางลิ้นทางเลินไอ้เบลอ ไม่ใช่ทางลิ้น ไล่ทิ้งไอ้เบลอเนี่ยเรื่องบ้าเนี่ยเอออันวันก่อนทิ้งแล้วไปให้แจกลายเส้นก็ ค่อยลาว่าไปปุ่นแก้วไอ้เปียก ไปแจกลายเส้นก็ในลาดไปทำไมไรน้องเปียกในลาดเอาไปแจกลายเส้นกูเลยปุ่นแก้ว แจกลายเส้นเออแจกลายเส้น ลายเส้นเออบอกกูเดินผ่านไปในลาดเต้โอนากามึงไอ้ปุ่นแก้วเด็กสภาราชินีมาตึงกรีดกูแก่ตาย กรีดมึงเออกรีดกูแก่ตาย เด็กสภาเออเด็กสภากรีดกูว้าวพี่มอดว่ะ เรียกมึงเออเรียกกูว้าวพี่มอดว่ะพี่มอดมาแล้วว่ะเรียกกูมึงแลบุญแก้ว ไอ้นี่พอเจ้าเจ้ามาบัดนั้นเหยียดพอมึงว่าบุญแก้วก็ก็ลายเส้นกูกันแหละ ก็ลายเส้นเออก็ลายเส้น แต่มึงแก้นเป็นไหมลายเส้นถ้ามึงแก้นมาแก่เป็นคำว่ามอดไอ้ละปลูกูแก้นไม่เป็นนะบุญแก้วคำว่ามอด ในแก้นปลือคำว่ามอดเดี๋ยวยากไรคำว่ามอด แก้นปลือไรคำว่ามอดอ้ออีบหมอมาอ้ออ้างยอยักษ์มอด แก้นปลือก็ว่า ว่าอ้ออีบหมอมาอ้ออ้างยอยักษ์มอด อ้ออีบหมอมา อ้ออ้าง ยอยักษ์อันว่ามันม้อยฮะ อันว่ามันม้อยน้องเปียกไม่ใจมอด อ๋อม้อยเยอะกันแล้วปุ่นแก้วเออ อันเลยเอ้ยกูเว้นบ่อันรับได้เต้นกูละยิ้มถุยไป บ้าได้กูเปรียก็แล่ บ้าได้จริงละป้าเปียกละบัตตี้คนอีไตผมเออ บัตตี้คนอีไตป้าน้องเปียก เออบัตตี้คนเออบัตตี้คน อันตามแลดินก็ยังทิพเลือไร ดินผีเปียกยังกันอ๋อยังกันนี่เต่าแก่แล้วนี่แหละโยปนนี่นะนี่เล่นนั่งเรียกว่าเลยขึ้น ก็ไอ้เปียก เล่นปลาปลายานู่นเลยขึ้น คืนนี้บอกมากับกูแต่ว่าปีตันเออผมไปกันวันเย็นไปรับกันบอกอีเทียดวะ ปอดโตไปอ่าผมไปเลยดูรารุ่งอ่าผมไปเลยดูราแกล้งปีตันเออ ตุ่มกูเปรตอะไรหลายเปียก เพราะว่าเราไม่จะนั่งเบิ้ล ไม่ใช่ก็ไม่ใช่นั่งเบิ้ลอาจารย์ก็กล้ามาเหมือนกับเรา โอ้ เรา ไม่ใช่นั่งดังอ่ะมึงกันนี่ผุนแก้วน้องมันไปเลยดูราแกล้งเออ น้องบ่าวกูไม่ไปกันเนี่ยนุกคืนนี้ ก็ลากันกลัวอยู่แหละอ่ะ ดุกขึ้นแล้วแต่ผุนแก้วอ่ะรู้ไหม นกจริงนะพี่ผุนแก้วนะพี่เปียกนะอ๋อมันนกจริงเออ